I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cabal Mobile ทุกคนนะครับ พบกับผม Mr.N เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการลงดันปีกนะครับ แล้วก็ความสำคัญของดันปีกนะครับ ว่าทำไมเราถึงควรที่จะต้องลงทุกวันนะครับ โอเคครับมาเรื่องแรกกันเลยเนาะความสำคัญของดันปีกนะครับทำไมเราถึงลงทุกวันสำคัญยังไงนะครับ คือดันปีก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันก่อนเนาะดูหน้าตาดันปีกก่อนนะดันปีกคือดันตัวนี้นะครับ ดันปีกเนาะดันปีกสำคัญยังไงทำไมถึงต้องลงทุกวันนะครับ ดันปีกเราจะลงไปเพื่อเอาขวดยามาเพื่ออัพเลเวลปีกนะครับขวดยาผมมีไหมเนี่ยขวดยาไม่มีแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู เดี๋ยวมันจะ drop จากดันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ขวดยาเป็นยังไงเนาะเราจะได้ขวดยา มาในการอัพเลเวลของปีกนะครับ แล้วเลเวลของปีกจะสูงสุดที่เลเวล100นะครับ ตอนนี้เลเวล100เนาะแล้วก็ทุก1เลเวลก็จะเพิ่มค่าเลือดให้เรา1 Attack 1 ป้องกัน1นะครับ เพิ่มทุกเลเวลจะเพิ่มเหมือน31เนี่ย ผมก็ได้ค่า Attack 31 นะ ป้องกัน 31 นะครับ จะเพิ่ม 1 นะครับ แล้วทีนี้ความสำคัญที่ 2 คือมันจะได้กล่อง drop เงินนะครับ กล่องสุ่มเงินเนาะ ตั้งแต่ 1M ถึง 100M เลยนะครับ ความสำคัญของมัน แล้วก็ดันนี้ มีเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขในการซื้อดันนะ ต้องใช้เงิน 1M แล้วก็ไอหยดน้ำเนี่ยนะครับ หิน Frost Essence อะไรเนี่ยหินตัวนี้นะครับ หยดน้ำตัวเนี้ยในการซื้อดัน 50 ชิ้น หินตัวนี้หยดน้ำนี้ได้มาจากไหนมีขายที่ฝากขายนะครับฝากขายก็มี search ฟอสนี่ครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆเลือกดูที่มันถูกก็ได้นะครับ ใช้ 50 ชิ้นเนาะหรือเพื่อนๆจะไปคราฟเองก็ได้นะครับ ที่เมืองพรลักษ์ซึ่งจะอยู่ที่แต้ม อยู่ล่างๆเลยครับ อยู่ข้างล่างเลยนะ เนี่ยครับแต้ม500เนาะ เนี่ย จะใช้วัตถุดิบคือฟอสคอโลนะครับซึ่งถูกมากนะครับฟอสคอโลเนาะ เพื่อนๆมา craft เอากันเองก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อ โอเคแล้วก็ ส่วนผมมีแล้วเนาะผมมีหยดน้ำแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปซื้อดันกันก่อนนะครับ ได้ดันมาแล้วเดี๋ยวไปหน้าดันกันเลยครับ ดันนี้ความสำคัญของมันที่บอกว่าทำไมต้องลงทุกวันนะครับคือดันนี้จะลงได้แค่3รอบนะครับต่อวันนะ ลง3รอบเราก็เพื่อจะไปเอา ยาเพิ่ม เลเวลปีก แล้วก็กล่อง drop เงินนะครับ เนี่ยมันจะ drop ยานะครับ ยาเพิ่มเลเวลปีกแล้วก็กล่อง drop เงิน ซึ่ง มันสำคัญที่ว่า วันหนึ่งเราลงได้แค่3รอบนะครับแล้วยาที่เอามารับเลเวลอ่ะ ถือว่าได้เยอะมากเลยนะครับ เราถึงจำเป็นที่จะต้องลงทุกวันนะครับผมก็กำลังไล่ลงเหมือนกันครับตอนนี้อยากจะทำ เลเวลปีกให้สูงๆเหมือนกัน แล้วมันจะมี มาอัพ status ข้างหลังนี้ได้ด้วยนะครับทุก เลเวล20นะครับมันจะอัพได้เนาะผมอัพไปแล้ว เนี่ยผมอัพอันนี้ไปได้ crit damage มา 1% เนาะ แล้วก็พวก add damage พวก normal attack damage อย่างเงี้ย แล้วก็เทคนิค การลงดันปีกของ อาชีพฟอสเบดเรานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแนะนำการลงดันปีกเนาะ มันจะมีเทคนิค นิดนึงอยู่ในการเปิดกล่อง drop เงินนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้เนาะ โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวลงดันกันเลยนะครับ มอนกลุ่มแรกกลุ่มนี้เราจะ ลากกันมานิดนึงนะครับ แล้วก็คอมโบไปก่อนก็ได้ครับ สมควรลงนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ค่อยได้ลงนะหรือว่าไม่ค่อยลงกันก็ผมแนะนำให้ลงนะครับทุกวัน พอเคลียร์ มอนกลุ่มนี้เสร็จบอสก็จะเกิดนะครับ ก็ตีบอสไปครับปกติ พอบอสตัวนี้ตายจะมีกล่อง drop มากล่องหนึ่งนะฮะ โอ้โห ฟอสคอร์นะ <laughs> ปกติต้องเป็น up level นะครับเนี่ย ดวงไม่ดีนะครับ อันนี้ดวงไม่ดีเนาะ พอมอนกลุ่มที่2เราก็ลากมาเหมือนเดิมครับ ลากมาฝั่งนี้หน่อยนึง เพื่อให้มันเป็นกองเนาะ ก็ combo ไปก็ได้ครับ รอแบท3เราเนาะ แล้วก็บอสก็น่าจะเกิดพอดี อันนี้จะเป็น ห้องที่2แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็รอบอสนะครับ ที่เรามาเก็บเลเวลปีก ยาเพื่อเพิ่มเลเวลปีกมันสำคัญก็คือแบบ ก็ยิ่งเราปีกเลเวลสูงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งได้ค่า status เพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งค่า Attack ทั้งเลือด ทั้งอะไร แล้วก็ค่าป้องกันด้วยนะครับ มันก็เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ผมถึงให้ความสำคัญกับมันว่าต้อง เนี่ยจะเป็นขวดนี้นะครับ ขวดยา เนี่ยครับ 2 ล้านเลยนะครับ แล้วก็พอขึ้นมาห้องที่3นะครับ ห้องนี้เนาะ แนะนำให้เพื่อนๆ ถ้าแบตจะหมดให้ต่อออร่านะครับ เดี๋ยวเรามาลากมอนกลุ่มนี้ก่อน แล้วก็เราวิ่งมาฝั่งนี้นะครับ วิ่งฝั่งน้ำนี่นะ มันจะมีมอนตัวคีย์ที่เกิดอยู่ เนี่ยมอนตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆ ให้เราตีมันให้ตายนะครับ โอเค แล้วพอตายเสร็จแล้วก็ มาเคลียร์มอนพวกเนี้ย ถ้าเราไม่ตีบอส ไอมอนตัวคีย์ตัวเล็กๆเมื่อกี้ มันจะไม่มีกล่อง drop เงินให้เรานะครับ กล่องสุ่มเงินให้เรานะ ตอนท้ายดันนะครับ คือห้ามพลาดเลยนะครับ ตรงนั้นนะ อย่าลืมตีมอนที่เป็นตัวคีย์นะครับ มอนตัวเล็กๆเมื่อกี้นะครับ ไม่งั้นกล่อง drop เงินเราจะไม่ drop นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดวงดีอาจจะได้ 100M เลยก็ได้นะครับ ในการลงแค่ 3 ครั้งต่อวันนะครับ ซึ่งคุ้มนะครับ ได้ทั้งเลเวลปีกแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับ 100M เนี่ย ต่อไปก็จะเป็นบอสนะครับ ตีไปเรื่อยครับ เราเน้นที่ ยาเพิ่มเลเวลปีกนะ แล้วก็ เน้นที่กล่อง drop เงินนะครับ ขอสัก 100M อะไรประมาณนี้ <laughs> ขอให้ดวงดีครับ โอ้โห ฟอสคออีกแล้วครับ ปกติกล่องมันจะ drop อันนี้นะครับ drop เป็นยาเนาะ ยาเพิ่มเลเวลปีก แต่อันนี้ไม่ drop เลยเนี่ย ฟอสคอมา2ก้อนแล้วเนี่ย รอบแรกของวันนี้ผมดวงไม่ดีมากเลย เพิ่งได้มาแค่อันเดียวเองเนาะ มันตรงนี้ก็จะมีประมาณ 2-3 เว็บนะครับ เดี๋ยวมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเรา มันจะเกิดมาเรื่อยๆครับ อันนี้จะเป็นห้องบอสแล้วนะครับ บอสตัวสุดท้ายเนาะ ซึ่งเป็นดันที่ไม่ยาวนะครับ มีแค่4ตัวเนาะ บอสอะ โอเคครับ พอมอน เว็บกลุ่มนี้ตายก็ รอบอสเกิดนะครับ อันนี้ผมชอบลงนะ ผมว่ามันสวยดี <laughs> ทั้ง มอนทั้ง บรรยากาศ ภาพสวยครับ มอนตัวนี้ก็ค่อนข้างตีแรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังบางอยู่ก็เปลี่ยนจากดาบ ไฟไปเป็นดาบน้ำแข็งได้นะครับ เพื่อลด damage ของบอสเนาะ โอ้ ดูดิ ดูดิ เผลอไม่ได้เลยครับ เลือดลดเยอะเหมือนกัน ถ้าใครยังบางก็เปลี่ยนดาบได้นะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ โอเคกล่องนี่มันจะเป็นกล่อง quest ของ ไอ้ drop เงินนะครับ กล่อง drop เงินเนาะ เราก็มาอยู่มุมนี้นะครับ เดี๋ยวมอนมันก็เข้ามาหาเราเองเนาะ โอเคครับ นี่ อันนี้จะเป็นกล่องนะครับ กล่องนี้เป็นกล่อง quest drop เงินเนาะ ที่เราไปตีมอนมา จะเป็นกล่องนี้นะครับ เก็บไปครับ แล้วไปเก็บกล่องข้างบนเป็นกล่องบอสนะครับ กล่องสุดท้ายที่เราตีบอสตาย จะเป็นยานะครับ ยาอัพเลเวลปีก เวลาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวของผมเนาะ เดี๋ยวเก็บยาก่อนนะครับ ก็โอเคครับ งั้นออกกันก่อน เรามาดู ยาอัพเลเวลที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ ได้มา2นี่เนาะ ได้มา2ขวดเอง ขวดนี้500,000 ขวดนี้2ล้านเยอะนะครับ 2ล้านเยอะอยู่ ปกติจะ ได้ 2-3 ขวดเลยนะครับ แต่รอบแรกวันนี้ผม ดวงไม่ดีเนาะ ได้น้อย โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะลองเปิด เอาเปิดยาก่อนแล้วกัน ยา2ล้านเนาะ อันนี้500,000 แล้วดูเลเวลปีกผมตอนนี้นะครับ เลเวล31เนาะ อ๋อ อันนี้มันเลเวลจะอัพแล้ว 97% เดี๋ยวเปิด 500,000 ก่อนแล้วกัน โอ้โห 500,000 นี่ก็อัพไป32แล้วนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ปีก32ตัวนี้ 1% นะครับ เปิดไปอีก2ล้านนะครับ ขึ้นมา 18% แล้วนะครับ ถ้าคนไหนที่ยังเวลปีกน้อยๆนะขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แป๊บเดียวเนี่ย ผมลงมาแป๊บเดียวเนี่ย ตอนแรกเลเวลปีกผมก็ยังไม่เยอะนะ แต่ผมลงได้ไม่นานเอง ขึ้นมา32แล้วนะครับ ตอนนี้ เลเวลปีกอะ โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่ว่ามันสำคัญตรงไหนก็นั่นแหละครับ สำคัญที่ ได้ยาอัพเลเวลปีกเนาะ แล้วก็ได้กล่องสุ่มเงินนะครับ จะสุ่มตั้งแต่ 1M ถึง 100M เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดวงดี อาจจะ ได้ 100M ก็ได้นะครับ โอเค มาดูว่าผมจะดวงดีไหมนะครับ 1 2 โอเคครับ ได้ 1M นะครับ โอ้โห <laughs> ผมนึกว่า 100M โอเคครับสำหรับแนวทางการลงดันปีก และก็ความสำคัญของการลงดันปีกนะครับสำคัญที่ว่าจะต้องลงทุกวันก็คือ ลงเพื่ออัพเลเวลของปีกเนาะเพื่อจะให้เลเวลสูงเพื่อจะได้ค่า status ของ HP Attack แล้วก็ป้องกันนะครับ แล้วก็ยังสามารถมาอัพเลเวลของค่า status ที่เราอยากจะฝึกเนี่ยใน 3 ช่องเนี่ยก็สามารถอัพได้นะครับ ตามทุก 20 เวลเนาะสำหรับคลิปการลงดันปีกนะครับ ของอาชีพ Force Blader ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ถามผมใต้คลิปเลยได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้ผมไปลงดันไหนก็แนะนำมาได้นะครับ ผมจะลองไปลงให้เพื่อนๆดูเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ไปลงลองดูหรือว่ายังไงอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางการลงดันปีกและความสำคัญของดันปีกนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ